โดยทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวอินแล้วก็บ่าวคำคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิบ่คือเก่าก็หม่องที่ว่า พากันไปย่างเลาะตลาดเนาะ ผมเจ้าอินก็ผู้ๆ แหน่เด้อเนาะ ก็เบิ่งเลาะไปเลาะไป มื้อนี้เฮาออกมาหาเลาะซื้อเครื่องซื้อของพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้หลายดอกเนาะ เพราะว่าทางงบเฮาก็มีบ่หลาย เฮาก็มาซื้อเสื้อผ้าเมือต้อนเพิ่นหั้นละ บ่มีดอก แต่ว่าเห็นหาเลาะเนาะ ซื้อเมือต้อนเพิ่น ต้อนพ่อแม่หั้นละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่มีไผดอก <laughs> แล้วก็หาซื้อเสื้อลูกชาย เมือต้อนลูกชายนี่ดะ ได้แล้วของลูกชายกะบ่หลายดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห้าหกโตนี่แหละเนาะ มีแต่โส่งเนาะ เสื้อมันบ่หาแล้ว มันมีแต่โตแบบมันบ่ได้เป็นชุดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยแบบบ่ได้ซื้อ ก็เลยพากันซื้อเอาแต่โส่งมาให้ลูก ไป สิพาย่าง ย่างเลาะไปเลาะไปหั้นล่ะ ย่างไปก็มาพ้อฮ้านนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ้านอิหยังเกาะเพิ่นฮ้องหา แผงโซลาร์เซลล์บ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่สากหยังเกาะ สากแสงอาทิตย์หรือว่าสากแสงแดดหั้นล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อมาให้ทางน้าสาวเนาะ อยู่บ้าน เพิ่นว่าซื้อโซลาร์เซลล์มาให้แหน่เด้อ เพิ่นว่า เพิ่นสิออกมานอนนา เพิ่นว่าบ่มีไฟใช้ เพิ่นว่า ทางหลานก็ โอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดพ่อแม่พี่น้อง บ่มีเงินดอก แต่ด้วยความที่ว่าเพิ่นเนาะให้ซื้อให้ ก็เป็นน้าสาวที่แบบ ก็บ่ว่าดอก ยามเฮาลำบากเพิ่นก็ซ่อยไปซี้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็ซื้อบ่ได้ใหญ่ดอก ด้วยงบที่เฮาบ่มีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งบมีส่ำใดเฮาก็ซื้อให้ส่ำนั้นเด้อเนาะ ก็ใช้คุ้มอยู่ละวะเนาะ ถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าใช้เปิดไว้เบิดคืนก็ได้เพิ่นว่าเนาะ ถ้ามีแดดก็เบิดคืนก็ได้หั้นล่ะ <laughs> คันบ่มีแดดตกหมดมื้อก็บ่ไหวเด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สิเอาพลังงานมาแต่ไส โอ้ย ว่าก็พากันเบิ่งกับบ่าวคำกับเพิ่นก็เทสของให้เบิ่งได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พ่อค้าก็บ่ใส่ฮักเสื้อ โชว์พุงอ่อนต้อนอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ว่ากันเด้อเนาะ ก็เว้าหยอกเว้าหัวนี่ล่ะ เพิ่นก็สาธิตให้เบิ่ง เพิ่นว่าเฮ็ดแนวนี้แนวนี้เด้อ เพิ่นว่า แกะให้เบิ่ง เพิ่นว่ามีครบชุด เพิ่นว่า อันนี้สิเป็นตัวน้อยเด้อ เพิ่นว่า ซีนก็ซี้ใส่ ซีนอยากได้ตัวนี้ ซีนว่าอยากได้ตัวมันสิใหญ่ๆ แน่ มันจั่งแบบเก็บไฟได้โดน แล้วก็ใช้คือสิได้โดนอยู่เนาะ ສິງກໍເລືອກເອົາໂຕນີ້ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິສາກແບບໂທລະສັບໄດ້ບໍ່ ແຕ່ວ່າສາວອິນກັບໄປถามเพิ่น เพิ่นว่าสากได้เนาะ ต้องต่อสายเอา เพิ่นว่า สาวอินก็ตอนซื้อก็ลืมถามได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ย่างมาถามอีกก็เลย เอ้า แต่ที่เอาแล้วคือเอาเนาะ แนวใดก็แนวนั้นแหละ เมือใช้อยู่บ้าน ราคาก็ย่อมเยาอยู่ บ่ได้แพงปานใดเนาะ 550 บาท เพิ่นว่า โอ้ สำหรับสาวอินก็ถือว่าเติบอยู่เนาะ <laughs> ซื้อก็ด้วยความที่ว่า จักสิว่าแนวใด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เครื่องใช้เขาก็หลายหลาย เครื่องใช้เพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ก็พากันเว้ากับบ่าวคำ บ่าวคำก็เลยว่า มัน จีนก็เลยถามบ่าวคำว่ามันแม่นบ่วะ บ่าวคำว่าแม่นนั่นแหละเนาะ นี่ก็อ่านป้ายไปเจอ <laughs> ตาอยู่หัวเจ้าของได้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปสองคนก็พากันเว้าเถียงกันอยู่ เว้า ก็ถ้าเจ้าของร้านมานะ เฮ็ดให้เนาะ นี่น่ะ เพิ่นเขียนไว้อยู่ ก็ย่างไปร้านก็ถามเพิ่นเด้ ความจริงก็เพิ่นเขียนไว้ไปเจอ ยังพากันถาม โอ้ย ว่า <laughs> ไปซื้อ ไปซื้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าราคานี่ก็ถือว่า โอ้ย แต่ว่าคันมีเงินก็สิเอาโตแบบมันใหญ่หั้นล่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอาโตแบบรุ่นที่แบบมันใหญ่หั้นนะ แต่นี่ด้วยความที่ว่าเฮาเมือ เฮาก็ย้านมันยากแหน่ ข้าวของเฮา ก็เลยซื้อโตน้อยไปก่อน คันว่าเพิ่นใช้ดีจั่งซื้อโตใหญ่เนาะ นี่อันสากเพิ่น เพิ่นว่า มีครบชุดเด้อพ่อค้า เพิ่นก็ว่า โอ้ย เสียแต่เจ้าบ่ครบ บ่ว่าเจ้าใส่เสื้อบ่ใส่ส้ง พ่อค้าเอ้ย โตนี้แหละที่มันบ่ครบกับเจ้านี่ <laughs> เว้าปึ๊บก็ตกลงราคา สิงก็จ่ายเงินเนาะ จ่ายเงินกระเป๋าเฮาก็แบนแบน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> พายพอคือซื่อดอกเนาะ คันบ่พายก็ โอ้ย ไปลงโจ้งลงโจ้งแต่โตแท้บัดว่า ก็เลยพาย พอมันคือ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซั่นละ บ่มีเงินบ่มีคำใส่ดอก หักพายไปนี่ละ ด้วยความที่ว่าก็มักพายกระโปรงกระเป๋าอยู่ หากบ่มีเงินดอก พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อไปก็เว้าไป ถ้าเอาเพิ่นกำลังใส่อันนั้นให้เนาะ ก็จ่ายเพิ่นไป 550 บาทเนาะ ไป บัดนี้ได้แล้วเฮาก็ไป พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปพุ้นละ ไปเลาะซื้อเรื่อยๆ ล่ะ ได้แล้ว ได้แล้วนี่ ได้แล้วเด้อเนาะ บ่ฮู้ว่าใช้เป็นแนวใดเด้อเนาะ แนวใดก็ใช้ไปเลยเด้อ <laughs> มา บาดนี้ เสื้อผ้าคือหลายแฮง พ่อแม่พี่น้อง มีแต่ตัวงามๆ ที่ว่าบ่มีเงินซื้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยความที่ว่ามาเลาะมื้อนี้ก็บ่ได้ได้เป็นของตัวเองจักโต บ่ได้ซื้อ พ่อแม่พี่น้อง คันสิซื้อของตัวเองก็สิบ่ได้ของพ่อแม่ของลูกชายเนาะ มา
โอ้ หนาวเนาะ ໄປ ຄູ່ໃຈເພິ່ນເບິດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກະເປັນມື້ວັນທີ 1 ເດີເນາະ ທີ່ພາກັນມາຫາເລາະຊື້ເຄື່ອງ ເອົາເມືອຝາກເມືອຕ້ອນຄົນທາງບ້ານເພິ່ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໜາວ.
ໜາວບໍ່? ນີ້ເດ້ເສື້ອ.
ມັນແພງ ເສື້ອດູ.
ອໍ ເດີພີ່ນ້ອງ ລາຄາເລີ່ມຕົ້ນກໍ <laughs> ທີ່ 200. ມື້ນີ້ຫາເລືອກແບບວ່າໂຕຕ່ຳໆເດີ.
ປາກະປ໋ອງ ເບິ່ງປາກະປ໋ອງເດີ.
ເອົາປາກະປ໋ອງໄປ.
ເອົາ ເປັນຂອງ ຢາກໄດ້ເປັນແພັກ.
ໂອ້ ຮູ້ສຶກວ່າໜາວນະເດ້ ເປັນແພັກ.
ບໍ່ແຊບ. ມັນມີແຕ່ສ່ຳນີ້ ຮູ້ສຶກໜາວເດ້ນີ້.
ໜາວ ແບບວ່າຢູ່ຂ້າງນອກກໍແບບ ຄືແບບຝົນຊິຕົກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໃກ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕຽມຫາເຄື່ອງຫາຂອງເມືອໄວ້ແລ້ວບັດທີນີ້.
ໄມ່ ມັນມີສ່ຳນີ້ເຫລອ? ຢາກໄດ້ແບບສາມແມ່ຄົວບໍ່?
ສາມແມ່ຄົວເພິ່ນນະ ເພິ່ນຢາກໄດ້. ບໍ່ມີສາມແມ່ຄົວ.
ນີ້ແຫຼະ.
ໃຜ?
ແຕ່ວ່າແພງມາກເລີຍ.
ແພງຫັ້ນແຫຼະ 8-9 ບາດ ຊິ້ນລະ ນີ້ ປ໋ອງ.
ຢາກໄດ້ເປັນແພັກໜຶ່ງ ມັນມີສີ່ປ໋ອງອະ ສີ່ອັນນັ້ນ.
ເອີ ກໍຈັບເອົາໄວ້ແລ້ວນະ.
ມີ
ອ້າວ ຊິເຮັດຫຍັງເດ້ບັດ?
ຈົດໄວ້ ເອົາອັນນີ້. ໂອ້ຍ
ປຸງປຸ້ຍ ຄືຂອງລາວໃຊ່ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນບໍ່?
ຮະ? ຄືໜັງສືລາວ.
ໄມ່
ເອີ ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາ ຫາເບິ່ງ ຫາເບິ່ງ. ມາ ບ່າວຄຳຊິເປັນຄົນຍູ້ເອງດອກ ບ່າວຄຳຊິຍູ້ເອງດອກ. ຕຶງ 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 ນະພີ່ນ້ອງ. ຜົງນົວ ຜົງນົວ.
ຫືມ? ກະຫາເບິ່ງຄັກໆ. ເອົາສອງອັນເດີ. ຫຍັງເດ້ບັດນີ້? ຮະ? ຫາເລາະເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ລະຢ່າງແຕ່ລະຊິ້ນ. ທາງໃດ? ຢູ່ບ່ອນເຮົາອອກມາກີ້ນີ້ເດ້. ໄປ ໄປ ໄປ. ເອົາ ຫຼົບໄປຫຼົບມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເດີ ເດີ ຂໍທາງໜ່ອຍເດີ. <laughs> ເອົາ ເອົາອີກ.
ເມື່ອວ່າກິນເອງນະ.
ອ່ະ ຍູ້ເອົາ ເອົາ ໄປບາດນີ້ ປ່ຽນໃຫ້ເຈົ້າອິນເພິ່ນຍູ້ບາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ມັນຢູ່ໂຊນຊື້ຂະໜົມເມືອຕ້ອນນ້ອງພາຄິນນ້ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງ.
ມາມ່າເອົາລົດບາດນີ້.
ນີ້ຄືຊິພວກອອກມາແທ້ບໍ່ເນາະ. ຂະໜົມເດ້ ມາມ່ານີ້ ສຳລັບພາຄິນນ້ອຍບໍ່ຕ້ອງເອົາເຜັດ ເອົາເຜັດບໍ່? ນີ້ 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 ຄືມີລາຄາບໍ່ເນາະ.
ຄືກັນເລີຍເນາະ.
ຄືກັນ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໂອເຄ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເนาะ ພຸ້ນ จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเมือ <laughs> ຊື້ຂອງມາຝາກມາຕ້ອນເນາະ ທັງພໍ່ແມ່ ແລ້ວກະທັງລູກຊາຍພ້ອມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs>